ไม eh, de e mm ่ใช่อยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะใช้ด้ัยเธอหลังหลังจะรับเขาไม่เลยแค่ยังติดต่อว่ายังไี่ใช Terima kasih telah <laughs>